โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีวันพุธสวัสดีคลิป2เนาะคลิปแรกก็ขายผ้าถุงถูกไปแล้วที่เหลือแค่นี้ค่ะเหลือสีละผืนนะคะสีละผืนนะคะก็คือฟ้าตัวนี้นะคะฟ้าตัวนี้คุณสุดตัดมาแล้วนะคะตัดออกมาก็สวยแล้วก็ใส่สบายนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ150 บาทนะคะเหลือผืนเดียวนะคะแล้วก็ ดำเทาตีนฟ้า ฟ้าน้ำทะเลนะคะดอกเขาก็สวยดีนะคะ แต่มันก็สวย150 บาทนะคะเพราะว่าเหลือผืนเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วค่ะหมดแล้วแล้วก็ฝาตัวนี้นะคะ ฝาตัวนี้นะคะ150 บาทเนาะใครจะรับนางไปตัดใส่นะคะ แล้วก็ฟ้าตัวนี้นะคะ วันนี้พูดด้วยสีฟ้าเพราะวันแม่เนาะ ตัวนี้สีฟ้าแล้วก็ฟ้าในหุ่นนะคะ นี่นะคะ180 บาทนะคะฟ้าตัวนี้สูงไม่ลดเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนก็สูงแล้วก็ไทยลื้อเหลือผืนเดียวนะคะ ฟ้าตีนแดงนะคะฟ้าตีนแดง200 บาทนะคะ เหลือผืนเดียวนะคะ ไหนๆให้มันนานหมดแล้วไม่ต้องเอานางเหลือไว้แล้วก็ตัวลายไทยเหลือฟ้านะคะ เหลือฟ้าตีน น้ำเงินนะคะตีนน้ำเงินแล้วก็มีขอบชมพูนะคะ200 บาทนะคะโอเคจบค่ะหมดแล้วนะคะแล้วก็คุณสุก็จะเหลืออีกตัวก็คือ งานขอนะคะ งานขอตัวนี้นะคะ ผืนนี้ก็จะมีตำหนินิดหนึ่งก็คือกี่มันทับกันแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเว้ย แล้วไปตัดเขา ก็ มองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ กี่ทับกันนะคะ ตัวนี้คุณสุเอามาลดราคานะคะคุณสุเหลือทั้งหมด4ผืนนะคะ งานขอนะคะเป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะเป็นงานฝองานลายขอยกนะคะตัดเป็นผ้าฝ้าย 100% และเป็นงานขอปัก นะคะไม่ใช่งานพินแต่เขามีตัวนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ นะคะมีตัวนี้ตรงนี้นะคะงานขอนี่ส่งแพงนะคะ งานขอก็คุณสุขอ220 บาทนะคะ220 บาทอันนี้คือสีม่วงนะคะแล้วคุณสุก็เหลือสีชมพูนะคะ ชมพูหวานๆนะคะ ถ้าใครไม่รับคุณสุจะเอาไปตัดผืนหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณสุเหลือชมพูนะคะ ชมพูตัดออกมาแล้วก็จะสวยนะคะงานขอสวยมากนะคะสวยมากไปงานแต่งไปงาน ออกพรรษางานอะไรที่เป็นงานขึ้นเคียงหน่อยนะคะตัดไว้เลยก็ได้ค่ะนะคะงานขอผ้าฝ้าย220 บาทนะคะคุณสุเหลือแค่ชมพูนะคะชมพู3ผืนนะคะนอกนั้นขายหมดแล้วนะคะโอเคจบหมด <laughs> หมดแล้วค่ะนะคะใครจะรับตัวไหนก็บอกนะคะสำหรับเพื่อผึ่งผ้าถุงที่เหลืออย่างละผืน2ผืนนะคะเนาะถ้าเป็นงานใหม่คุณสุจะสตาร์ทได้250หมดนะคะนอกว่าคุณสุเหลือพื้น2ผืนคุณสุก็จะโละไปนะคะถ้าใครจะลองงานโละก็ลอง <laughs> นะคะส่วนเสื้อก็งานถักคุณสุก็รอตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ100% นะเสร็จ 100% เสื้อนะคะเวลาเราถักเสร็จก็สวยนะคะสวยเนาะก็สวยก็เก๋ก็สวย <laughs> อันนี้ XXL ตัวใหญ่แล้วก็สีฟ้ากำลังถักนะคะกำลังถักสีฟ้านี่ก็ XXL นะคะเดี๋ยวเราชมเนาะ ที่จริงตัวเขาก็เป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะไม่ใช่ ฟ้าน้ำเงินนะคะเป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะเวลามองตัวจริงเขาก็จะสบายสบายตาหน่อยนะคะ โอเคคลิปนี้อาจจะสั้นเพราะอะไรเพราะว่า คุณสุ ไม่มีอะไรจะคุย ไม่ <laughs> ใช่ไม่มีอะไรคุยนะคือไม่มีอะไรจะขาย <laughs> เพราะว่ามันต้องรอผ้าถุงใหม่มาว่าจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวถ้าไงตัวนี้มันจะเหลืออยู่ไม่กี่ผืนนะแต่สีนี้เหลือผืนเดียวนะคะก็จะเหลือส้มเหลืออะไรแต่คุณสุค่อยเอามาลดอีกทีหนึ่งนะคะขายดูก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่านางยังมาใหม่อยู่นะคะยังเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะแต่คุณสุก็เอาตัว น้ำไหลขีดนี้ไปตัดอยู่ไปตัดมาใส่สีขาวเทานะคะสีขาวเทาแต่สีที่ยอดฮิตก็คือสี เทาม่วงใช่ไหมตัวเทาม่วงตัวนี้เขาจะสวยนะคะแต่วันนี้คุณสุก็ไม่พูดถึงเพราะคุณสุพูดถึง2คลิปแล้วก็จะไม่พูดถึงก็ไปติดตามคลิปเก่าๆคุณสุว่าชอบตัวไหนถ้าเหลือคุณสุก็จะบอกว่าเหลือนะอันไหนไม่เหลือก็บอกว่าไม่เหลือนะแต่ถ้าใครจะซื้อเสื้อแขนกุดเพื่อไปถักนะคะไป adopt adapt เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วเดินไปไหนก็ไม่ต้องไปชนกับใครนะคะก็สั่งคุณสุมานะคะเสื้อแขนกุดคุณสุขายก็คือไซส์ S ไซส์ M นะคะคุณสุขาย200แล้วก็ไซส์ L คุณสุขาย220แล้วไซส์ XL XXL ขาย250นะคะถ้าใครจะซื้อไปถักนะคะ ไปถักเพื่อว่า ดีไซน์จะได้ดีไซน์เป็นของตัวเองแล้วก็จะใส่ไม่ต้องเหมือนใครนะคะเวลาเราไปงานไปอะไรก็ไม่ต้องเหมือนใครนะคะ ก็มีทั้งหมด14สีนะคะถ้าใครต้องการไซส์ไหนแล้วก็ว่า อกเท่าไหร่แล้วถักให้คุณแม่อะไรช่วงนี้แขนกุดสีฟ้าจะขายดีนะคะลองไปถักให้คุณแม่ถักง่ายๆนะคะเอาแขนลายดอกมะลิลายดอกพิกุลลายอะไรก็ได้ดีไซน์ออกมาเพราะว่าเราถักเป็นอยู่แล้วเราก็ลองถักดูนะคะลองถักดูนะคะแล้วถักแล้วก็ให้ของขวัญท่านนะคะ ก็จะออกมาเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะไม่ต้องเหมือนกันที่คุณสุใส่เป็นไซส์ S มันก็เลยดูตัวเล็กหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับแน่นเพราะว่า น่าเป็นลองโควิดแล้วก็ผอมลงหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยทานข้าวไม่อร่อยเป็นเรื่องปกตินะคะ ทำอะไรนะคะถ้าเราเป็นธรรมชาติหมายว่าทำอะไรเป็นธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะใช่ไหมฮะถ้าเป็นธรรมชาติของการเป็นมนุษย์มันก็จะ นะคะทำให้เราอยู่แบบสบายสบายอยู่กับโลกได้สบายปรับตัวให้เข้ากับ สังคมสังคมก็คือมนุษย์โลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้นะคะปรับตัวเองนะคะอย่าลดตัวทิฏฐิมานะลงมานะคะก็อยู่ในสังคมคือเราลดตัวทิฏฐิมานะแล้วก็นะคะสิ่งที่เราเป็นนะว่าสิ่งที่เราเป็นนะคะเรียกหัวโขนนะคะตำแหน่งนั่นแหละค่ะคือตำแหน่งนะคะตำแหน่งหน้าที่นะคะบางครั้งก็ไม่ควรจะใช้กับบุคคลทั่วไปได้นะคะเขาบอกว่ายอดของคนก็คือการน้อมใช่ไหมคะ ยอดของต้นไม้เป็นไงคะยอดของต้นไม้คืออ่อนใช่ไหม อ่อนไหวใช่ไหมส่วนลมพัดก็จะอ่อนไหวอันนี้คือยอดของต้นไม้ แต่ยอดของคนล่ะคะ ยอดของคนก็คือผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเขาถึงเรียกว่ายอดนะคะยอดของคนนะคะถ้าเราอยากเป็นยอดของคนนะคะเป็นยอดของคนให้เขามองว่าโอ้โหดูเขาเสียอะไรนะเขาเป็นถึงขั้นนี้เขายังนอบน้อมบุคคลอื่นนะคะการนอบน้อมเหมือนพี่เบิร์ดเห็นไหมคะพี่เบิร์ดเขาก็นอบน้อมครูสลาอะไรอย่างนี้นะคะคืออายุไขไม่เกี่ยวนะคะ เกี่ยวที่ว่า บุคคลนั้นควรจะ นอบน้อมเขาไหมนะคะบุคคลที่เราควรนอบน้อมคือบุคคลที่มีศีลนะคะมีศีลเหนือเรานะคะบุคคลที่มีปัญญาระดับหนึ่งนะคะเราก็นอบน้อมเขานะคะอายุบางครั้งคนอายุ 70-80 แต่ถ้ากินเหล้าเมายาเราก็ไม่ควรจะนั่นนะคะให้เดินห่างๆเขาเรียกว่าคนพาลก็ไปห่างๆนะคะแต่เราต้องดูคนนะคะดูคนการเป็นคนนอบน้อมก็ต้องดูคนว่าบุคคลไหนควรเคารพบุคคลไหนไม่ควรเคารพนะคะประมาณนี้นะคะการวางตัวของการอยู่ในสังคมก็ต้องประมาณนี้นะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างหรือบางบุคคลเราควรจะวางเฉยกับเขานะคะถ้าเสวนาแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่ควรเสวนานะคะคุยได้นิดหน่อยนะคะคุยได้นิดหน่อยแต่ก็อย่าเยอะนะคะอย่าเยอะเราก็ต้องดูคนนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ว่ามันใช่ก็เต็มร้อยกับเขานะคะเต็มร้อยกับเขาเขาบอกว่าถ้าบุคคลไหนทำให้เราอมยิ้มได้บุคคลนั้นก็กอดเขาไว้อย่าให้เขาไปไกล <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งหายากนะคะสิ่งหายากคือบุคคลที่ทำให้เราคุยไปแล้วแล้วอมยิ้มแล้วสบายใจเขาเรียกกันนะคะจงเกาะเขาไว้แล้วจิตใจเราก็จะเป็นคนที่ร่มเย็นตามเขานะคะโอเคนะคะธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ